แล้วลูก
แม่อย่าหนูหา
ไก่จะหมดแล้ว
แม่อย่าหนูหาย
โอ้ย
โอ๊ย
ปี
ทาสวยๆ
อะไรดี
ทาดีๆ นี่อ่ะดูในนี้สิลูกจะได้เห็นทาเห็นอ่ะ ไปร้องไห้มาเหรอคะน้ำมูกไหลเลย ร้องไห้มาแต่แล้วเรา
ทำไมดาวมันแดง
ก็หนูร้องไห้อ่ะร้องไห้ร้องไห้
อ๋อ
ร้องไห้เสร็จแล้วหนูก็ทาปากเออเก่งน่ารักสวยค่ะ เราต้องสวยอยู่ตลอดเวลาเก่งมากใช่ สวย เลิศ งาม
พูดคำว่าเล่นเหมือนครูหนูเลย
แม่นี่แม่ นี่อ่านว่าอะไรคะ พี่เกล
สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะมาแล้วมาแล้ว อยากไปแล้ว
ใจเย็น
แม่กุ้งอีกตัวหนึ่งไปเลยหมดแล้วหมดแล้วไปเลยลูก กินให้แม่ตัวหนึ่งหมดแล้วแม่ไปแม่
กินกุ้งตัวหนึ่งให้ฉันกิน
แม่เรียกเขามาเช็คบิลเลย อ้าวก็หนูอยากไปเร็วหนูก็กินกุ้งให้แม่ตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่จะได้เรียกเขามาเช็คบิล
เอาไหม
วีจิข้าวทุกอย่าง อาหารทุกอย่างนะลูกอยากกินทิ้งกินขว้างเชื่อแม่ ตัวสุดท้ายเอง
อ๋อมวยแล้ว
ไป
จิ ตัวอีกตัวหนึง
ตัวเดียวเองลูก
ตัวเดียว
เราจะได้ไปกันนี่แม่ยังกินปลาให้หมดเลยดู
อืมแล้วก็หมดแล้วเนี่ย
ดิแม่ยังกินปลาให้หมดเลยลูก
หมดเลย
แต่แม่เรียกเขาเช็คบิลเลยคนสวย
เอาแล้วคนเก่ง
เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายเงินค่าของเล่นอีกนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวแม่ซื้อขนมอ่ะตอนกลับเราจะได้ไปร้านขนมกัน เอาว่าขนมอ่ะ
นะ
เอาไหมคะตอนกลับจะได้ไม่ต้องรีบ
ไม่ให้เราขนมจากคนเดียว
ไม่ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ อ่า
วีจิ วีจิ วีจิ
แสบมาก
วีจิแสบนะทุกคนเห็นไหม อะไรนะคะ ข้าวติดผมเหรอคะ
ใช่ค่ะแม่ข้าวติดผ
ไหนอ่ะ
ม ข้าวติดผมเดี๋ยวหนูเอาออกให้ ข้าวติดผมอยู่นู่นเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ นี่นี่นี่ นี่
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมากค่ะข้าวติดผมอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะลูก ตัวเดียวลูก เราจะได้เช็คบิลเลย เช็คบิลเลย
แล้วทำไมพี่เห็นข้าวดิบผมแม่ด้วยเนี่ยเละขนาดเนี้ย
โอ้ ใช่ทำไมหนูไม่เห็นนะพี่เขาเห็นน่ะเขาน่ารักไหมเรากลัวแม่จะไม่สวยพี่ๆเขาเป็นพลังบวกเขาน่ารักมากเลย
ไหนอ่ะ
ตัวเดียว เดี๋ยวแม่เรียกละ ถ้าหนูอยากไปเร็วแม่
แม่เดี๋ยวหนูทาลิปให้นะ
ไม่หนูอยากไปเร็วกุ้งตัวสุดท้าย กุ้งตัว เดี๋ยวไม่สวย
รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะ
เออ
พี่ยังเหลือชากาแฟในเซตอยู่แก้วหนึ่ง
ก็ได้ค่ะเอาอีกแก้วหนึ่ง
กาแฟเย็นหรือว่าชาไทยคะ
พี่อ้อยเอาไหมกาแฟ เอากาแฟอะไรคะเย็น เอาเย็นค่ะ กุ้งตัวหนึ่งค่ะ ถ้ากุ้งตัวแม่ยกมือเรียกเลยเช็คบิลแม่จะพูดให้หนูฟังเลยว่าเช็คบิล เนี่ยข้าวก็เสียดายถ้าเป็นแม่แม่กินหมดนี่แม่พยายามจะกินอันนี้ให้หมดเห็นไหมคะ อ่าพี่อ้อย
พรุ่งนี้ตลอดเลยอะ พรุ่งนี้ตลอดเลยอะ
จะไปไหมคะ ตัวเดียวเองสุดท้ายแล้วนี่อ่ะหนูกินอันนี้แม่กินอันนี้เมื่อกี้แม่ก็กินกุ้งให้ตัวหนึ่งนี่แม่กินช่วยอีกนะเนี่ย พร้อมไหมคะ
เอาไหม
แม่จะได้ยกมือเรียกเขาเช็คบิลค่ะ ไม่ค่ะ
เออ ผมช่วยเรา
นี่ช่วยกันลูก
ช่วยกับแม่เขาช่วยแล้วเนี่ยมาเอาป้อนมา เราช่วยครึ่งหนึ่งก็ได้อะ
เออ
เราช่วยครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่งกับพี่อ้อยเก่งมาก เยี่ยม
มาอีกครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็กิน
เก่งมากเลยอ่ะ อ่ะ
เยี่ยม
เดี๋ยวแม่ เช็คบิลค่ะ
มีสมาชิกไหมคะ
ไม่มีค่ะลูก
สนใจสมัครไหม
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะเห็นไหม ตกลงตามที่เราคุยกันทุกอย่างเห็นไหมหนูกินปุ๊บแม่ยกมือเลยเรียกเช็คบิล
เก่ง
เก่งที่สุดลูก
สุดยอด
กาแฟเย็นในเซ็ต
ขอบคุณค่ะ
น่ากิน
เก็บจานว่างได้เลยไหม
ได้เลยค่ะลูก
เก่งมาก
เก่งที่สุดเลยอ่ะเห็นไหม
อะไรไม่รู้เนี่ยน่ารักเนาะ
อุ๊ยพุดดิ้ง
ไม่น่าเอากินครึ่ง
อีกคำหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไหนบอกว่าพี่อ้อย
นี่
นี่ไงมันยังไม่ครึ่งมันยังไม่ครึ่งอีกคำหนึ่ง
คนละครึ่งค่ะมันยังไม่ครึ่งเลยค่ะลูก มันยังไม่ครึ่งค่ะลูก
เนี่ยมันยังไม่ตัวมันยังไม่ไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยทำเนี่ยไปเลยครึ่งเลย เออ อืมสุดยอด
เก่งมากแค่นี้แหละเรื่องจบ
ไปนั่งกับแม่แม่
เรื่องจบเก่งที่สุดนะชักมือ เอาไปเล่นเลยลูกไป ไปเลยค่ะ ไปนะ ได้ค่ะสแกนจ่ายนะคะ
ค่ะยอดอยู่ที่2,100
ค่ะไป
500
เยอะกว่านั้นค่ะ
900
หลักพันนะวีหลักพัน
เยอะกว่านั้นค่ะ
หลัก
หลักพันค่ะ
เลขอะไร
9,000
ไม่หลักพันดูก่อนว่าเลขอะไร
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เลขอะไรคะเลขข้างหน้าเลขอะไรคะ
0
ไม่ข้างหน้าเลยค่ะดูดีๆ เลขอะไรคะ
2
สองอะไรคะ หลักพันนะคะหลักพันค่ะหลักพัน
200 อ่านไม่เป็น
พันไง สองอะไร
2,000
เออเก่งมาก
แม่
บอก
ใบหน้ายา
เอาไป5 นาที5 นาทีค่ะ
นาติอันนี้คนละคำ
ได้ค่ะ
จะได้
ได้
คืนนี่
ได้ค่ะ
เอาก่อนนะ วิจิ
คำหนึ่งค่ะคำหนึ่งไปเลยคำหนึ่งแม่ลุกเลยลุกเลยกิน ได้ลองอันนี้ก่อนลองก่อนเราต้องลองดูเห็นไหมอร่อยอร่อยไม่ใช่เพราะสีขาวเลยหนูลองกัด
อืม
เห็นไหมอร่อยเพราะอันนี้เลยหนู
มันต้องกินก่อน
นี่ มะละกอ อร่อยค่ะเห็นปะ
ทำไมอ่ะ
ชอบเลย
ไม่ชอบ
แตงโม นี่มีแตงโมด้วยลูกมีสับปะรด อ่ะนั่นลาพี่ๆค่ะไปแล้วนี่แม่ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วลูก ขอบคุณค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วลูก ไปเลยไปเล่นก่อนไปแล้วไปวิ่งจับเลย ไปค่ะ
ไปแล้ว
ไปเถอะไปเลยไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่ด้วยกัน แม่อย่าลืมนะเนี่ย
ไปแล้วเขาบอกให้รอ
อาติอย่าลืมนะเนี่ย
อืม ไปแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้วค่ะแม่
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอจิบน้ำนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้ แม่
แป๊บเดียว จะติดคอ แล้วเนี่ยรีบ
<laughs> วิจิวิจิวิจิ น้องรู้จักพอลูก น้องรู้จักพอ
อะดีมาก ใจเย็นนะลูกทำดาวใจเย็น
โอ้ย
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอ่ะลองดูลองดูมาหายใจเข้าลึกๆหายใจหายใจลูกหายใจหายใจเข้าลึก
นี่ปล่อยเลยอดจับเลยเมื่อกี้เพิ่งมา
หายใจเข้าหายใจเข้าลึกๆอ่ะ หายใจออกช้าๆเออใจเย็นใจเย็น
โอ้ยปีแรก
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ดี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 เบาๆนะลูกเบาๆนะ <laughs> เบาๆนะคะ มีหยุดด้วยมีหยุดด้วย
อ่า สบายใจอิ่ม หายใจเข้าลึกๆลูกหายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆให้พี่อ้อยดูดกาแฟให้ชื่นใจก่อนแป๊บเดียว
พี่จีคะ
พี่อ้อย ดื่มกาแฟไปก่อน ให้พี่อ้อยดูดกาแฟก่อน ใจเย็น หายใจเข้าลึกๆนี่ลองทำดูลองทำดูครั้งหนึ่ง <laughs> ปาปาปาไปไป
ไป
หายใจเข้า
เราลืมอะไรนะมีเช็คสิ
หายใจออก
โดนมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราโดนคดี
หายใจเข้าลึกๆอ่ะ ไป ลาพี่ๆเขาก่อนมาทุจ้าทุจ้าครั้งหนึ่งเราไปละ ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันแม่ ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่ๆเขาก่อนลูกโอเคปะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะ
มาไซมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่มีเหรียญไหม
แม่มีอะไรนะคะ
มีเหรียญไหม
ไม่มีค่ะ
ทำไมพี่อ้อยมีเหรียญไหม
ถ้ามีแบงค์20อยู่แล้ว
ก็หนูมันนี้อ่ะ
แม่ต้องไปกดเงินอ่ะพี่จิ แต่ขึ้นไปข้างบนมันโอนได้ไง ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ ก็ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง
20 50และ100
อ่ะให้พี่อ้อยออกก่อนแล้วค่อยจ่ายคืนพี่อ้อย
ว่าไงอะคะ หมุนอีกไหมคะ
ใช่เหรอคะ หมุนอีกไหมอ่ะ
หมุนเยอะๆเยอะๆ เอามันต้องยังไง มันต้องคีบตุ๊กตาก่อน
อ่ะอันนี้ 100 บาทค่ะเอ๊ะใช่ไหม
ใช่ไหม
เมื่อกี้พี่อ้อยจะ
20เอาอีกเหรอ
ใช่ค่ะโห
100 บาท
แพงไปไหมอ่ะลูก
โอ้แพงไปมั้ง มันหยอดไปแล้วไม่ติ
เนี่ย
อ่ะ
ไม่
100แน่สแกนได้
เอ้ย อ่า
เมื่อกี้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่นะคะ
20
20เดี๋ยวแม่สแกนทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาโชว์พี่เขาหน่อย
โอ้ยสีดำแมวดำ แมวดำ เอาอีกไหมคะ ตัวละ100เอาสัก100ตัวเลยไหมลูก
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
โอ้ยน่ารักมากนี่แหละคือคำตอบที่แม่อยากได้
อิ่มแล้วหนูอยาก
อันไหนอะคะ
ตัวละ100 บาทเอาสัก100ตัวไหม100ตัว
เอาอะไร
แม่หยอดแม่หยอดให้อีกเอาไหมคะ
เล่นที่แม่ส่ง แม่ หนูอยากไปเล่นอย่างอื่นแล้วอ่ะ
ป่า ไปข้างบนลูก
แม่อันที่แม่ส่งมาให้ บู
มันอยู่ชั้นบน
วันนั้นน่ะ
ชั้นบนเลยลูก แต่วันนี้ อะไรนะแฮป
กระโปรง
เปอร์แลนด์ใช่แฮปเปอร์แลนด์เข้าฟรีวันแม่
อ่า
ใช่
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แม่ลูกกันสิ
เราลืมไงคะ
ไปลูกไปเลยไม่ต้องกลัว
บายบายพี่ๆเขาหน่อยได้ไหมคะ ไป นี่พี่ๆเขาอยากเขาบอกว่าไม่
แม่ใช้อะไรยังไงหน้าใสเลย
นะ
อันไหนอ่ะ มันใส่อยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรเลย แหมพอแม่ตามใจให้หน่อยก็ชมว่าแม่หน้าใส